<laughs> หนูไม่เคยเล่าที่ไหนเลย แต่ว่า ปีที่แล้ว น่าจะใช่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เผชิญกับตัวเอง คือได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อนคนอื่น ๆ ที่เป็นไอดอลมาเยอะ
ครับ
แต่ส่วนมากเขาจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่เล่าให้ฟัง
อืม
แต่ว่า เพิ่งจะเคย เจอกับตัวเอง เพิ่งจะมีซาแซง
อืม
เป็นครั้งแรกปีที่แล้วค่ะ ซึ่ง หนู อยู่เกาหลีคนเดียว คือ บ้านหนูกำแพงก็ไม่ได้สูงอะไรมากขนาดนั้น
อืม
แต่ก็คือเป็นบ้านที่อยู่คนเดียว ก็จะมีแมวแมวคอยอยู่เป็นเพื่อน แต่ว่า มีครั้งหนึ่งที่ ปกติแล้วค่ะ เวลาหนู land ที่เกาหลีก็จะมีแฟนๆ มารอรับ ที่สนามบิน
ครับ
อันนั้นคือเป็นเรื่องปกติแล้วหนูดีใจมากๆที่เขามารอรับหนูอะแบบเราก็คิดถึงเขาอ่ะ
อืม
แต่พอหนูถึงบ้านก็เห็นเนี่ยแหละค่ะรออยู่ ซึ่งก็บอกว่าเออถ้าจะมาหาแบบนี้หนูไม่สะดวกใจนะคะ แบบว่า ถ้าจะมาก็แบบไปเจอที่ที่แบบ ที่เขาไปเจอกันปกติดีไหมอะไรเงี้ยแบบมาถึงบ้านนี่แบบไม่สะดวกจริงๆอะแล้วเขามาตอนกลางคืนด้วย
อืม
คือดู CCTV แล้วหนูไม่กล้าออกจากบ้าน <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่า เริ่มกังวลแล้ว <laughs> เพราะว่ามันอยู่คนเดียวอะ
อืม
หนูกลัว <laughs> ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีครั้งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึก กลัวสุดๆ ก็คือ หนูเดินออกจากบ้านมาเพื่อที่จะนั่งรถแท็กซี่ไปซ้อมเต้น <laughs> ไปซ้อมเต้น เพราะว่าเหมือนวันนั้น manager มาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบเป็น feel แบบเอ้ยมันแค่ไปซ้อมเต้นเดี๋ยว I ไปเองแล้วเดี๋ยว
อืม
I กลับเองไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาพยายามจะ ขึ้นแท็กซี่มาด้วย คือแบบเอาขาสอดเข้าไป ในตรงประตูค่ะ ไม่อยากเข้า detail มากเดี๋ยวมันจะนั่นแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่
อืมอืม
เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะต้อง ทำยังไง ไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำไง แล้วเราก็กลัว กลัวที่แบบเขาประชันชิดเกินไปอะค่ะ
อืม
มันแบบใช่
โอ้ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะ
เราก็เล ย
มัน จิตตกเลยมะคือหน่อยเลยมะคือ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าควรจะรู้สึกยังไง แต่รู้สึกว่า ไม่กล้าอยู่คนเดียว รู้สึกไม่ปลอดภัย ถึงจะมีเลิฟคอยเห่าให้หรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงหนึ่งเลยที่หนูต้องให้พี่ manager ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนเลยอะ